มันหายเมื่อกี้ ไหนวะ <laughs> อยู่นี่ เพื่อหล่น รถเยอะจังเลย ฮะ เลย บรรยากาศในเมืองสุรินทร์เพื่อนตอนเช้าเนาะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดสดสุรินทร์เนาะ ขนม คนเยอะมาก คนยังเยอะอยู่ตอนเช้าคนเยอะกว่านี้อีก อันนี้ยังเยอะอยู่เนาะ แปดโมงกว่า ร้านขายน้ำไปแล้วใช่ไหม อ๋อ ฝั่งนู้นเก็บแล้ว ไม่ใช่ อ๋อต้องถึงตรงนี้ นี่ยาย โอ้คนเยอะมากเลยเพื่อนตอนเช้า ตลาดสดสุรินทร์เนาะ ยามเช้า โอ้ยกล้วย โอ้ยปลา
โอ้ยลืมซื้อวุ้นเส้น
ปูเยอะ ไปฝั่งนี้เนาะ คนเยอะเพื่อน โอ้ยส้มไม่ใช่ส้มมะม่วง บรรยากาศในตลาดสุรินทร์เนาะ ต้องย้ำนิดหนึ่งเพื่อนเพราะว่าเราอยู่ในเมืองสุรินทร์เนาะนานแล้ว หลายวันแล้วไม่ได้มาเนาะเพิ่งมาวันนี้
ตัวนี้ร้อยเม็ดนะ
ผักสดพริกสด วันนี้วันพระใช่ไหม อ๋อวันนี้วันพระ นี่ไงขายดอกไม้ไง อืม เมื่อวานน่าจะขายเยอะเนาะตรงนั้น โอ้ ขายเยอะเลยตรงนี้เหมือนเดิมดอกไม้ วันพระเนาะ เยอะเลย ดอกไม้ วันพระเนาะวันนี้แต่ว่าร้านขายดอกไม้เยอะ ฝั่งนี้ ร้านขายดอกไม้หมดเลย วันที่หกมีนาเนาะเพื่อนตอนเช้าตลาดสดสุรินทร์เราคึกคักมากคนเยอะมาก เช้าวันพระเนาะเพื่อน ร้านขายดอกไม้และขายพวงมาลัยเยอะมากตอนเช้าเนาะแม่ค้านำออกมาขายเพราะว่าเป็นวันพระ ชัดหรือเปล่าเนาะ ไม้ไปฝั่งนู้น ไม้แตงโมตอนนี้ แตงโมเขียว อ๋อฝั่งนู้นยังไม่เดิน โอ้ลบก่อนลบก่อน ลบรถก่อน
ไปโรงเรียน
ขอบคุณพี่ราวีครับ วันนี้เดินตลาดสดสุรินทร์เนาะ ตลาดสดสุรินทร์ช่วงเช้าเพื่อน เช้าวันที่หกมีนาคมเนาะ
เลไข่ทรงเครื่องจะห้าฟองยี่สิบบาทจ้า เลไข่ทรงเครื่องนะคะห้าฟองยี่สิบบาทที่เลไข่ทรงเครื่องห้าฟองยี่สิบ
ขนมเทียนอร่อยนะคะข้าวต้มผัด
ไหนครับผม
ขายดีนะ ก็เท่าแก่มาแย่งเอาไปแล้ว เท่าแก่เดินมาจ่อแล้ว
ไม่ต้องมา
แอปเปิ้ลนะสามแป้งห้าสิบ
แค่ลูกมาแพ็กกองแพ็กกองอ่ะ แล้วทีนี้ขาประจำเขาไม่มาเอามัน มันจะมาแพ็ค
ฝั่งไหนเนาะ สวัสดีบ้านพยุงวงศ์ครับสวัสดี สวัสดีป้าดมครับ โอ้ผมลืม เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงเนาะ อ๋อดูก่อน หลบรถแป๊บนึง ไปฝั่งไหนก่อน นี่บ่ ไม่มีน้ำใช่ไหม ไม่มีน้ำเลย น่าจะทางด้านคืนแหละมีน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเดินไปนิดนึง หน้านี่ หน้าพาซ่าก่อน ฝั่งนี้เดินได้ไหมเดินได้เนาะ ร้อน อ๋อ อุ้ย บรรยากาศตลาดสุรินทร์นะเพื่อนยามเช้าเนาะ นี่เป็นหอนาฬิกาเนาะตลาดสดสุรินทร์
จ้าคนเฒ่าบอกเลย
สวัสดีทุกท่านครับขอขออภัยถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะ เพราะมองหน้าจอไม่เห็นนะเพื่อน ภาพใหม่ ไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ฝั่งนู้น อ๋อ ฝั่งนู้นก็ไม่เห็น น่าจะอยู่ฝั่งนู้นน้ำ น้ำอยู่ฝั่งนั้น ชนชนชน โอ้เด็ก ไปแล้ว ไม่ได้ขาย ตอนนั้นขายแล้วยัง ขอบคุณ ขอบคุณบ้านพยุงวงศ์ครับขอบคุณป้าดงครับ ขอบคุณพี่วีโวครับ อืม ยืนอยู่หน้าร้านเขา เอ้า ตลาดสุรินทร์นะเพื่อน โอ้ ป้ามาขาย ตะไคร้ขายมะพร้าวขายกล้วย
อ่าแล้ว
มะพร้าวเนาะ ยังมาขายมาขายหรือยัง ยังไม่มาบ่ แปดโมงกว่าแล้วยังเนาะ แปดโมงสี่สิบแปด อืม รถคันนั้นมันเร็ว นั่นอีกแล้ว คันนั้นอีกแล้วตรงนั้นเลย ออกก่อนคนอื่นเลย ชอบมาอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> รถสองแถวเนาะ รถสองแถว วินเมืองลิง ตรงไปก็ถึงสุรินทร์พลาซ่าไปทางนู้นเนาะ อ๋อ <laughs> เอา ข้ามเลย ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะเพื่อน มาจ่ายค่า Wi-Fi นะตอนนี้ ก็เลยขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ผู้ยังไม่เปิดร้าน อ๋อ ยัง ยังไม่เปิดหรอ ยังเนาะ ยังไม่เปิดสักร้านเลย แถวนี้ยังไม่มีเปิด นี่ก็ยังไม่เปิดเหมือนกัน มาจ่ายค่า Wi-Fi เพื่อนมาจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแต่ร้านยังไม่เปิดเนาะ เดินไปเดินมาหลายรอบแล้ว เดี๋ยว ร้านขายน้ำก็ยังไม่เปิด มาแล้ว มานานแล้วยัง <chuckles>
โมยู
อ๋อ ใช่ครับ ขาย ขายอินเทอร์เน็ตบ่
จ้ะ
ใช่ขายเน็ตบ่
เอ๊ มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ อ๋อ
โทรศัพท์บัง เก้าโมงจะขึ้นแล้ว
<chuckles> อ๋อ